เรามาคุยกันถึงในเรื่องของการข่วนทำลายล้างกันก่อนนะคะ ซึ่งปกติแมวเป็นนักล่าเนี่ยเขามีเขี้ยวเล็บ เพราะนั้นเขาจะข่วนเพื่อให้เล็บเขามีความคมอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ไปข่วนที่ไหน ไปข่วนสิ่งที่เราไม่ต้องการให้ข่วนใช่ไหมคะ เราไม่สามารถลดพฤติกรรมตรงนี้ได้ ไม่สามารถจัดการให้มันหายไปได้ แต่เราสามารถเช่นอ่ะเราจะต้องมีที่ข่วนต่างหากให้ใช่ไหมคะ หรือเราอาจจะต้องมีอุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่จะป้องกันเฟอร์นิเจอร์หรือขาโต๊ะขาตู้หรือบริเวณที่เราไม่ต้องการให้เขาข่วนบริเวณนั้นนะคะ หรือบางทีการที่เราทำเสียงดังทันทีที่เขาข่วน มันก็จะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของเขาไม่ให้ข่วนตรงนั้นได้ แต่การตีไม่ได้ช่วยนะคะ ยิ่งจะทำให้แมวกลัว แล้วก็บางทีไม่เข้าหาเจ้าของ แล้วเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างถาวรได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาทดแทน ส่วนในเรื่องของการฉี่ที่ผิดปกติเนี่ยเราต้องดูว่า กระบะทรายเขาอะโอเคไหมจำนวนเพียงพอไหมนะคะทรายที่มีเขาชอบหรือเปล่า หรืออยู่ในที่ที่เขาสามารถเดินเข้าไปฉี่ได้อย่างสบายใจและมีความเป็นส่วนตัวด้วยไหมนะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยถ้ามีแมวเยอะหลายตัว แต่จำนวนกระบะทรายมีไม่พอ เอาง่ายๆคือจำนวนแมวบวกไปอีกหนึ่งจะเป็นจำนวนของกระบะทรายนะคะ แล้วก็เลือกทรายที่เหมาะสม ต้องลองดูว่าเขาชอบอะไร อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ พอถึงวัยวัยหนึ่งที่เขาสู่วัยเจริญพันธุ์เนี่ยเขาก็จะต้องมีการร้องเหงาแล้วก็พยายามที่จะออกไปหาตัวผู้หรือตัวเมียก็แล้วแต่ ปัญหาพฤติกรรมในการที่เหมือนเขาร้องเสียงดังนะคะ เราสามารถจัดการได้โดยการทำหมันหรือตอนตั้งแต่จริงๆจะให้เหมาะสมคือตอนตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสัตว์ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าอันนี้จะช่วยลดปัญหาทั้งในเรื่องของพฤติกรรมตรงนี้ด้วย และลดปัญหาในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเจ็บป่วยหลายๆอย่าง เช่นเนื้องอกเต้านมมะเร็งเต้านมหรือเป็นพวกมดลูกอักเสบมดลูกเป็นหนองพวกนั้นได้นะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาการเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ การที่เราเข้าใจแมวนะคะ ว่าไม่เหมือนสัตว์อื่น มันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจว่าเขาเป็นยังไง ด้วยความเอาใจใส่ที่เรามี ด้วยเวลาที่เรามีให้ จะทำให้เราสามารถสังเกตความผิดปกติได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ไปละ